คุณทราบหรือไม่ ปัจจุบันคนไทยป่วยเป็นโรคข้อเสื่อมถึง 6 ล้านคน แล้วอาการของโรคข้อเสื่อมจะดูแลอย่างไร ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มสมุนไพรชนิดผง Iso Curma Powder Drink มีสารสกัดสำคัญจากขมิ้นชัน ได้แก่สารเคอร์คูมินอยด์และสารสกัดสำคัญจากถั่วเหลือง ได้แก่สารไอโซฟลาโวนส์ซึ่งสารเคอร์คูมินอยด์มีคุณสมบัติในการลดการอักเสบได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะจากการปวดอักเสบจากโรคข้อเสื่อม ส่วนสารไอโซฟลาโวนนั้น มีฤทธิ์ยับยั้งกระบวนการสร้างสารก่อการอักเสบในร่างกาย มีคุณสมบัติคล้ายเอสโตรเจน จึงสามารถชะลอความเสื่อมของกระดูกอ่อนผิวข้อได้ ซึ่งเครื่องดื่มสมุนไพรชนิดผง Iso Curma Powder Drink ช่วยดูแลอาการของโรคข้อเสื่อม ปวดข้อ ปวดเข่า เอ็นอักเสบ ข้ออักเสบ ดื่มง่ายได้ประโยชน์ รสชาติอร่อย